ไก่โต้งขัน ปลุกลีโอตื่น เขาล้างหน้าและรีบวิ่งไปเรียกหลวงตา
หลวงตาครับ ตื่นหรือยังครับ
ตื่นนานแล้ว นั่งรออยู่เนี่ย ไปไปญาติโยมรอใส่บาตร
ลีโอสะพายย่าม ถือปิ่นโตข้าว เดินตามหลวงตา
เป็นเด็กวัด ตื่นสายไม่ได้นะลีโอ
ครับหลวงตา
ตื่นหรือยังลีโอ มามา เอาผลไม้
หลังจากหลวงตาทำวัตรเช้าเสร็จ ลีโอรีบไปลานวัด จับไม้กวาด กวาดไป กวาดมา เด็กๆ อย่าขวางทาง พี่ลีโอจะกวาดใบไม้
เป็นเด็กวัดต้องขยันแบบนี้แหละ ลีโอ
ครับหลวงตา ถู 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 เราก็ถู ถู ถู ง่วงนอนแล้วครับ